หนิงปณิตาปิดฉากชีวิตคู่ด้วยการหย่าตามความต้องการของสามี ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมลุยฟ้องมือที่สาม โดยหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของเธอกับสามีจินจรินทร์ธรรมวัฒนะ หลังจากที่มีข่าวว่าครอบครัวมีปัญหา โดยหนิงปณิตาได้บอกเอาไว้ครับว่าเธอได้มีการปรึกษากับน้องนิรินทร์ลูกสาว ก่อนที่จะมาออกรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเหตุผลที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจออกมาพูดในครั้งนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องราวเริ่มมีผลกระทบกับคนรอบข้าง รวมถึงมีการพูดคุยหลังบ้าน แต่เรื่องก็ยังไม่จบ หนิงปณิตายอมรับว่าเธอเป็นคนแรงใจร้อนตัดสินใจเร็ว ชีวิตแต่งงานที่ผ่านมาเธอกลายเป็นคนผิดทุกครั้ง เพราะเธอใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา เรื่องนี้จึงกลายเป็นปมที่ติดอยู่ในใจของเธอมาโดยตลอดสำหรับชีวิตแต่งงานของเธอกับจีนที่ผ่านมานั้นกว่า สิบเอ็ด ปี เธอบอกว่าต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ชีวิตหลายอย่าง เคยมีปัญหาตั้งแต่วันแรกๆ ทั้งๆที่คิดว่าสามารถที่จะแก้ไขได้ แต่ปัญหาก็ยังไม่จบ เธอบอกว่าเธอมีส่วนผิดในเรื่องนี้ จึงออกมาพูดเพราะว่าจะได้สามารถจับมือกับสามีอย่างจิน เพื่อน้องนิรินทร์ลูกสาวต่อไปได้ รวมถึงทางฝั่งของจินเองก็จะได้เป็นอิสระจากเธอเช่นเดียวกัน หนิงปณิตาบอกว่าเธอกับสามีเคยหาวิธีแก้ปัญหา จนเธอถึงกับเอ่ยปากบอกสามีว่าสามารถมีคนอื่นได้ เพียงแต่ว่าอย่าล้ำเส้นกัน แต่ครั้งนี้มันต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เธอบอกว่าเคยมีการท้าหย่ากันหลายครั้ง จนเริ่มมีคนรอบข้างรับรู้ ซึ่งช่วงแรกนั้นเธอเองก็มองว่าเป็นเรื่องขำๆ แต่ต่อมาเธอกับจินตกเป็นประเด็นในช่วงของวาเลนไทน์ที่ผ่านมา จนมีการพูดคุยกันและทางจินก็ยืนยันว่าจะหย่า ที่ผ่านมาหากว่ามีเรื่องของมือที่สามเข้ามา จินก็จะขอหย่าทีซึ่งเธอบอกว่าเธอสามารถที่จะรับมือกับมันได้ตลอด แต่ครั้งนี้เธอยอมรับว่าเธอเหนื่อย ไม่ว่าจะมีบุคคลที่สามอย่างเป๊กมาเป็นตัวกลางในการช่วยไกล่เกลี่ยให้ แต่ครั้งนี้จินยื่นคำขาดว่าต่อให้ไม่มีเรื่องของผู้หญิงคนอื่นเข้ามา เขาก็ยืนยันว่าจะหย่าอยู่ดีทางด้านของจีนสามีมีการเสนอให้ทำข้อตกลงในการเลี้ยงดูน้องนิรินทร์ลูกสาวหลังเลิกกัน ซึ่งทางหนิงปณิตาได้เปิดใจเพิ่มเติมมาว่า คนส่วนใหญ่มองว่าดาราแต่งงานกับคนรวย เพราะอยากสุขสบาย แต่เธอบอกว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดกับคำเหล่านี้มากๆเลย เพราะเธอนั้นทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ส่งน้องเรียนจบ สาม คนอย่างดี เธอไม่เคยเดือดร้อนหรือพึ่งพาเรื่องเงินของสามีเลย เธอรับผิดชอบตนเองทั้งหมด ในตอนนี้เธอยอมรับว่าสิ่งที่เธอห่วงอย่างเดียวมีเพียงน้องนิรินทร์ลูกสาวเท่านั้น ซึ่งเอกสารข้อตกลงการเลี้ยงดูยังไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการอะไรที่เป็นปากเปล่า เพราะหลังจากสิ้นสุดสถานะของการเป็นสามีภรรยากันแล้ว เธอไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรได้อีกแล้ว หากว่าไม่มีเอกสารมายืนยัน ขณะนี้เธอได้เซ็นชื่อรับรองในข้อตกลงการหย่าแล้ว แต่ยังไม่มีการเซ็นใบหย่า และจนถึงปัจจุบันจินก็ยังคงไม่ทำตามข้อตกลงดังกล่าวหนิงปณิตายอมรับว่าอยากหย่า แต่ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บ แต่เธอบอกว่าไม่อยากเกลียดสามีตนเอง ยังคงอยากให้สามีนั้นเป็นพ่อที่น่ารักของลูกต่อไป โดยเธอบอกว่าเธอพยายามที่จะคุยกับจินแล้วหลายครั้ง แต่ฝ่ายจินกลับไม่ยอมพูดกับเธอสักที และเธอได้ฝากทิ้งท้ายไปถึงจินว่าทำเพื่อลูกเถอะ เธอบอกว่าเธอไม่ติดใจและให้อภัยสามีมานานแล้ว และสำหรับคำถามที่ว่าอนาคตหนิงกับจินมีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีกครั้งหรือไม่ เธอตอบว่าไม่สามารถที่จะตอบเรื่องของอนาคตได้ แต่ณจุดนี้เธออยากแก้ปัญหาให้ได้ดี และสามารถมีเพื่อนที่ชื่อจินต่อไปได้หนิงปณิตายังได้เปิดเผยเรื่องราวสุดอึ้งเรื่องของมือที่สามว่าเธอไม่ได้เป็นคนรู้เอง ลูกสาวเป็นคนเอามาบอก ทีแรกเธอคิดว่าลูกสาวมาพูดเพราะห่วงพ่อ ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง หนิงมองว่าหน้าที่ของแม่คือทำให้ลูกเข้าใจความจริงที่ควรเข้าใจ ปกติเมื่อมีปัญหาอะไร เธอจะมีการพูดคุยกับน้องนิรินทร์ทุกครั้ง การตัดสินใจหย่ากับจินก็เช่นกัน เธอได้มีการพูดคุยกับลูกแล้วหนิงยอมรับว่าที่ผ่านมาเธอเคยโกรธเรื่องของมือที่สามที่เข้ามา แต่ตอนนี้เธอจะปิดทุกเรื่องให้เงียบ และให้กฎหมายจัดการแทน โดยเธอได้ฟ้องบุคคลที่สาม ซึ่งขณะนี้ศาลรับฟ้องแล้ว และหลังจากที่ข่าวของเธอถูกเผยแพร่ออกไป มีคนเข้ามาให้กำลังใจเธอเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ และก็ทำให้แฮชแท็กของหนิงปณิตาและแฮชแท็กหนิงจินขึ้นเทรนด์ทวิตทันที